สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา 6 โมงนะคะ เราออกเดินทางกันแล้วค่ะ แวะปั๊มน้ำมันแรกก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะเดินทาง เติมน้ำมันให้เรียบร้อย เช็คลมยางก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรกันเลยก่อนออกเดินทาง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะออกจากปั๊มนะคะ ฝนก็ตกประปรายตลอดทางเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่ตอนเช้าที่เราออกมาเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เราจะเดินทาง 2 วัน 1 คืน ไปที่อีต่องนะคะ ปีล็อกนะคะทุกคน ฝนก็ยังคงตกเรื่อยๆนะคะ ผ่านไปอีกหนึ่งสะพานในกรุงเทพของเรานะคะทุกคน ฝนก็ยังคงตกอยู่แบบนั้นนะคะ ช่องทางการจราจรก็เป็นสีเขียวแต่ก็ไม่ได้โล่งซะทีเดียวนะคะ ขนาดเป็นวันเสาร์เนาะ ช่วงเช้าก็ยังคงมีรถรากันอยู่ เดี๋ยวเราจะหาปั๊มแวะนะคะ หาอะไรทานกัน ได้ปั๊มแล้วค่ะ เบอร์เกอร์คิง สั่งของเรียบร้อย เด็กๆมานั่งรอกันที่โต๊ะนะคะ ช่วงเช้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินอะไรเป็นกิจจลักษณะหรอกค่ะ กินกันแค่พอรองท้องนะ เวลาอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ออกข้างนอกเดินทางไกลก็นิดนึงค่ะ จะได้ไม่ต้องแวะปั๊มบ่อย อันนี้สั่งข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวเล็กก็เอาแต่ใจค่ะ พี่ๆก็ต้องตามใจกันเพื่อที่ไม่ให้งอแงก็ยังคงงอแงอยู่
ก็ยังคงงอแงอยู่
นะคะ จะเอานั่นเอานี่ ข้าวพี่ๆมาแล้วนะคะ แต่ของสาวเล็กก็ยังไม่มาเนาะ โทรศัพท์ถ่าย TikTok หน่อย ถ่าย เอามงกุฎเข้ามาเล่นนะคะ โยนเคลี้ยงมั่งเล่นมั่งนะคะ สวมใหม่นะคะ โจ๊กมาแล้วค่ะ โจ๊กมาก็ใช่จะกินค่ะ ซื้อมาเป็นพิธีนะคะ จากนั้นขึ้นรถเดินทางต่อนะคะ ข้างหน้าของเรานะคะ เป็นรถที่จะไปกาญจนบุรี เราไม่หลงแน่นอนเนาะ ระหว่างทางเจอพี่ๆปั่นจักรยานค่ะ ก็1ช่องทางนะคะ การจราจรก็มีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังขับเคลื่อนกันเรื่อยๆนะคะ อากาศสบายๆเนาะ ตอนนี้นะคะ เราเดินทางมาเห็นป้ายกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้วนะทุกคน มากันที่คาเฟ่แรกของกาญจนบุรีเลยนะทุกคน ชื่อคาเฟ่ว่าโทมิเอโดะปาร์คนะคะ คาเฟ่เนี่ยเป็นคาเฟ่เปิดใหม่สไตล์ญี่ปุ่น แล้วที่สำคัญนะ จุดถ่ายรูปด้านในเยอะมาก แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย อยากให้ทุกคนได้ไปลองนะ เพราะว่าสาวๆเนี่ยหามุมถ่ายรูปกันแบบถ่ายออกมาแล้วสวยมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็มีที่ให้เด็กๆเล่นด้วย เห็นไหม แล้วถ่ายรูปเนี่ยเขามีให้เช่าชุดด้วยนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้เช่านะ เพราะว่าเราไปกันเยอะเกินค่ะ เราก็เลยไม่เช่านะคะ พอออกจากที่นั่นเนี่ยเราก็วนขึ้นไปที่วัดถ้ำเสือเลยนะทุกคน อากาศดีมากข้างบน แต่เสียดายที่ไม่ได้ขึ้น เพราะว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าน้องๆใส่ขาสั้นมานะคะ อยากจะไปดูพระพุทธรูปเหมือนกันนะคะ องค์ใหญ่ๆ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นไป ได้ลอตเตอรี่มา2ใบ จากนั้นนะคะก็ไปกันที่ต้นจามจุรียักษ์นะคะ ทุกคนมันสวยมาก คือทุกจุดที่แวะเมื่อกี้นี้เนี่ยสวยหมดเลยแล้วอากาศก็ดีมากๆด้วยนะคะ เป็นทางผ่านได้รูปได้ฟีลบรรยากาศมากเลยนะคะ อันนี้มาที่
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะทุกคนซึ่งสะพานนี้ก็ได้รับการยกย่องนะคะให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ถ้ามากาญจนบุรีก็ ไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปตรงสะพานนี้เนาะ นี่นะคะก็ได้รูปมาบางส่วนนะคะ อันนี้เป็นจุดแวะพักของเราจุดสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปเจอโค้งเพื่อไปอีต่อ
เริ่มราคา 399 โค้งนะคะสำหรับวันเสาร์ที่เราเดินทางกันก็มีฝนประมาณนี้เลยนะทุกคนแทบตลอดทางเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ทางค่อนข้างโล่งค่ะ แล้วก็ทางคดเคี้ยว แล้วก็แคบ อันนี้ยังไม่ถึงตรงที่ จุดที่ว่าโค้งจัดๆนะคะ แต่ตรงจุดที่โค้งจัดๆอะค่ะ คือค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวแล้วก็แคบ
แล้วเราก็มาถึงที่พักโดยสวัสดิภาพนะคะ อันนี้เราจองเอาไว้2ห้องติดกันนะคะทุกคน ก็จะเป็นนี่นะคะในห้องน้ำเนาะ ก็จะมีเตียง2ชั้น แล้วก็จะมีเตียงใหญ่1นะคะ ปึ๊บปึ๊บลองเปิดไฟนะคะ คือที่จองอันเนี้ยเพราะว่าเขาบอกว่ามันใช้ไฟได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ คือไฟไม่ดับตอนช่วงประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรเงี้ย คือใช้ไฟได้ตลอดเลย ก็เลยเอาที่พักตรงนี้นะคะ เราจองทั้งหมด 2 ห้องติดกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังมีฝนบางๆอยู่ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝนหรือตัวหมอกนะคะ แต่ว่ามีความหนาวเย็นค่ะ นี่ห้องข้างๆนะคะ บรรยากาศเป็นประมาณนี้เลยทุกคน ประมาณ อันนี้ช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในหมู่บ้านกัน แต่วิดีโอหน้านะคะ